ของแกว่งแขนออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายอืม
ไปที่กรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามนะครับก็มีสวนสาธารณะหลายแห่งนะครับทำให้ชาวเวียดนามนั้นได้ออกกำลังกายรัฐบาลเองก็มีนโยบายในการส่งเสริมวิถีชีวิต ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพสุขภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามกับช่วงของ We Love ASEAN
ชาวเวียดนามทั้งเด็กและผู้ใหญ่ออกมายืดเส้นยืดสายทั้งยามเช้าและยามเย็น คือบรรยากาศที่เห็นได้ทั่วไปในกรุงฮานอย เด็กๆเรี่ยวแรงดี บ้างเตะฟุตบอล บ้างขี่จักรยานแข่งกัน กลุ่มวัยกลางคนจับกลุ่มขึงเน็ต ตีแบด ส่วนผู้สูงวัยออกท่าทางเคลื่อนไหวเบาๆ ขอแค่ได้ขยับก็เท่ากับว่าได้ออกกำลังกาย เด็กน้อยคนนี้คงอยากลองบ้างว่าที่คุณยายเหวี่ยงแขนไปมานั้นสนุกอย่างไร สวนเล็กๆแห่งนี้เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายพื้นที่สีเขียวที่กระจายอยู่ทั่วกรุงฮานอย เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ของชาวเวียดนามที่รักสุขภาพ
Coi như là vẫn ở Hà Nội thì tất cả các cái sân, các vườn hoa công cộng thì là cho những người già này, trẻ em này, có cả sân cầu, bóng đá, đá cầu đều có. Cầu này còn sân tennis thì phải vào trong nhà. Nhưng riêng ở Hà Nội này thì các cái sân cầu chơi này là thoải mái luôn, không có vấn đề gì, coi như là mọi nơi đều có thể chơi được.
À, ngày nào mình cũng đến đây mình chơi và mình chơi môn cầu lông và đi bộ và chơi thể thao rất là tốt cho sức khỏe, ra được mồ hôi rất là tốt cho sức khỏe.
รัฐบาลเวียดนามเล็งเห็นความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาวะให้กับประชาชน สังเกตได้จากจำนวนต้นไม้และสวนสาธารณะที่ถูกสร้างไว้ทั่วเมือง อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงวัฒนธรรม การกีฬาและการท่องเที่ยวของเวียดนามกล่าวว่า คนเวียดนามทั่วไปมีลักษณะทางกายภาพที่ค่อนข้างเล็ก จากความแร้นแค้นและคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ในช่วงที่ประเทศกำลังฟื้นตัวจากสงคราม ปัจจุบันรัฐบาลจึงพยายามเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ผ่านการส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพ นอกจากพื้นที่สาธารณะแล้ว ก็คือการสร้างกิจกรรมมากมาย
Last year, the government has also uh, approved the strategic plan of Vietnam to improve the Vietnamese fiscal size for Vietnamese. This uh, including uh, different me measures, especially aiming on um, asking people to go in for sports, to uh, training physical exercises, and, uh, and now, until now, uh, every year, each provinces, we have sixty-three cities, they also always organize uh, the uh, sport and uh, physical uh, festival of the provinces.
กรุงฮานอยเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่ใน ASEAN ที่แสดงให้เห็นว่าการขยายตัวของเมืองและความเจริญทางเศรษฐกิจ สามารถดำรงอยู่ควบคู่กับการรักษาพื้นที่สาธารณะให้ประชาชน เพราะคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้วัดได้ด้วยเงินทองและฐานะทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงของประชาชนทุกคน พัทยาทองเฟือง สำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ช่วงหน้าคลาวไอเดียนะคะบางทีเราทำของขวัญให้ใคร
ครับผม
หรือว่าจะให้ของขวัญใคร เราก็ต้องไปซื้อกล่องของขวัญใช่ไหมคะแล้วก็มาห่อ
อืม